มาครับทุกคนเป็นเรื่องแล้วครับเกมนี้คือผมโดนแย่งคิกแนกไปก็คือแมงคามแมงโปรดผมอะแมงกีซอผมโดนแย่งไปว่ะผมก็เลยต้องเลือกเล่นแมลงสาบอะเมื่อกี้แต่ผมอัดคลิปไม่ทันนะมันเป็นสิ่งจำเป็นที่ผมต้องเล่นแมลงสาบอะเพราะว่าการที่เป็นแมงเนี่ยมันเป็นทางของผมเองแล้วมาดูกันทีว่าผมจะเล่นได้หรือเปล่านาคอสที่แบบก็คือเล่นไม่กี่เกมอะเพื่อนๆมาครับผม ดูของเลยนี่ของ damage ล้วนเดี๋ยวแม่งเจอ damage ล้วนไอ้สัส damage damage ล้วนแบบโคตรรุนแรงเกมนี้ผมจะตามพยายามตั้งใจเล่นนะเว้ย แต่ต้องบอกไว้ก่อนว่านาคอสแบบคือกูเล่นไม่เป็นไอ้เหี้ยแค่นั้นแหละ บางทีก็อยากจะเปิดไมค์บอกเพื่อนนะแต่ว่าแบบเกรงใจเพื่อนว่ะเดี๋ยวเพื่อนไม่จะเสียขวัญกำลังใจซะก่อน เดี๋ยวเพื่อนดูแล้วกันว่ากูเป็นหรือไม่เป็นให้เพื่อนตัดสินใจเอาก็ต้องขอขอโทษเพื่อนๆในทีมไว้ล่วงหน้าก่อนนะที่นี้ เกมนี้ถ้าพวกมึงอยากชนะ พวกมึงก็ดิ้นรนเอากันเอาเองแล้วกันนะเฮ้อฮ่าฮ่า เฮ้อฮ่าฮ่าฮ่า นี่โหย ขนาดฟาร์มยังพิ้วอ่ะ อ่า ตัวไหนอยากตายก่อนดีวะพวกเฮียเนี่ย เฮ้ยสวยแวน เอลสูดูดูเอลสูแล้วเพื่อนๆจับตาดูเอลสูให้ดี เฮ้ย เฮ้ยคุยอะไรอ่ะ บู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 
เสียชีวิต เสียชีวิต
เป็นไงล่ะ สองคิวไอ้เฮียนี่ขนาดเล่นไม่เป็นนะเนี่ย ต้องยอมรับก่อน นี่ขนาดกูเล่นไม่เป็นนะเนี่ยต้องยอมรับก่อน โบะโบะนี่โอ้ยโชว์ผิวไอ้สัส มองหมอยเลยเพื่อน มันต้องโดนโดนไปวนมา ธรรมดาที่ไหนอะ ธรรมดาที่ไหนอะติดเล่นเกมเมอร์ อะไร โบะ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 โอ้โห
เสียชีวิต
สามคิว เฮ้ย บางทีผมก็ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเฮ้ย อุ้ยอุ้ย
ทำเพื่ออะไร
นี่ไปละกลับไปละกลับไปกลับน้ำหนึ่ง รู้จักบอกไปกลับน้ำหนึ่ง ไอ้แมง ไอ้แมงมึงคุยอะไรสัตว์ โอ้ย เฮ้ย
เสียชีวิต
โอ้โห กูติดอะไรวะตอนแรกอะ พอเล่นตัวที่เราไม่ค่อยเล่นบ่อยๆเราจะไม่สามารถคำนวณเอ่อ damage ได้นะเว้ยสำหรับตัวผมนะแต่ถ้าผมเล่นแมงตลอดเนี่ยผมจะรู้เลยว่าจังหวะเนี้ยผมเข้าอะผมได้จังหวะไหนผมควรเข้าจังหวะไหนผมไม่ควรเข้าอะเออจะเป็นประมาณนั้นแหละ แต่ถ้าเล่นตัวที่ไม่ค่อยเป็นเนี่ยก็ตามสภาพที่เห็น พี่
เสียชีวิต
นี่แน่นี่แน่นี่แน่ last shot ดิ โทษทีว่าเพื่อนโทษทีว่าเพื่อนแวน ขอโทษที่ผม last เพราะมันมันเป็นทางของผมอยู่แล้วการ last เนี่ย last เพื่อให้ผมเกิด เฮ้ยไอรีอันไปไหนวะไอรีเลนโนสเกะ ไอริว่าไงจ๊ะไอริอาจักกูอาจักรูอาจักรู เจอสเต็ปป่าพี่เป็นไงล่ะ เจอสเต็ปป่านี่ไหนเป็นไงล่ะ
เสียชีวิต
นี่แน่เจอลุมไปดิ พอดีพวกพี่พวกพี่ลุมกินโต๊ะไง ไอริเอาสักแก้ไหมไอริ เดี๋ยวเพื่อนดูนะเดี๋ยวผมไอริโดนสักแก้หนึ่งคอยดูนะ อ้าฮ่าฮ่า นี่โดนไปหนึ่งแจ๊ะโดนไปหนึ่งแจ๊ะ หนึ่งแจ๊ะก็เจ็บอยู่หนึ่งแจ๊ะก็เจ็บอยู่โอ้ยโอ้ยโอ้ย บอกเลยผมไม่สู้แมงเพราะผมรู้ว่าพิษส่งมันอันตรายขนาดไหน โดนแมงชุดเดียวอาจจะล่วงได้นะ โว้โหโห อือเฮ้ยเป็นไงล่ะหูสเต็ปผมก็ได้อยู่นี่หว่า ปะโถสเต็ปของผมก็ไม่ได้เป็นสองรองใครนะพูดถึงแล้วไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย เอ้ยไม่นะ ไม่นะไอ้แมงมาแล้วนะไอ้แมงอะ เกือบแย่ ขอลาก่อน โทษทีนะเพื่อนฝูง โอ้โห โคตรสุดเลยเพื่อนเรา เพื่อนเราแม่งสุดจริงว่ะ โอ้โห quad kill mega kill เลยวะเนี่ย อ๋อ มือลั่นตัวทีมือพี่ลั่นโอเกมนี้โชคดีเนี่ยที่เพื่อนเราแบบ เพื่อนเราเล่นดีไง เดี๋ยวมันเจอผม split push โอ้ยเฮียแม่งกูจะตาย ก่อนนะโอ้ยแมงมาเฮีย
เสียชีวิต
ใครได้อะ โอเคเฮ้ยเฮ้ยผมได้มังกรว่ะ กูเล่นนาคอสแล้วกูหาเงินไม่เก่งเลยเฮีย โอ้ยเย็ดเปียก โอ้ยเย็ดเปียก อ่าเอลซูเอลซู เอลซูว่าไงจ๊ะ
เสียชีวิต
เจอพี่สับหายดิ เอสเอโอ้โหจบดิเกมนี้ หวานเชียบหวานเชียบ ขอเชิญหนึ่งแจ๊ะ ใจเย็นเพื่อนฝูงเดี๋ยวได้เดี๋ยวได้แน่นอน ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวได้แน่นอน นี่แน่นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ double kill ป่ะ triple kill ครับผมโอ้โหไม่อยากจะเชื่อเลยว่าผมสามารถเล่นนาคอสได้อะ เออเฮียแม่งโคตรแบบ มันโคตรแบบ impossible อ่ะไอ้เฮียกูทำได้ยังไงก็ต้องขอบคุณเพื่อนร่วมทีมครับผม เพื่อนร่วมทีมเราแบบแม่งสุดยอดอ่ะแม่งสุดตีนอ่ะคือเพื่อนเล่นกันดีไงแต่กูเล่นดีสุดแค่นั้นแหละ